กราบสวัสดีครับรายการบ่าวเหนืออยาก Reaction นะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้จะมา Reaction เพลงผู้บ่าวมือสองครับของน้องๆศิลปินกลุ่มหนึ่งครับจากประเทศลาวนะครับซึ่งมี SOPHANA T'JAME UNO GX ทู ร่วมกับศิลปินไทยนะครับ PAP BEATBAND นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นการร่วมมือนะครับการร่วมมือของไทยแล้วก็ลาวนะครับในเพลงนี้จะเป็นยังไงไปติดตาม Reaction กันเลยก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้องๆศิลปินกลุ่มนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามให้ผมได้นะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยจ้าไปโอ้มีความพาซินนะ
โสภณา
PAP BEATBAND SOPHANA นานา SOPHANA โอ้ย
ไอเป็นผู้บ่าวมือสองและน้องสิสนใจอ้ายบ่บ่มีดอกเงินทองหน้าตาก็บ่ได้หล่อถ้าน้องนั้นจริงใจสิบอกอีแม่ไปสู่ขออย่าเฮ็ดให้อ้ายเสียใจเหมือนคนอื่นที่ผ่านมาก็พอ
นางเอกเอ็ม วี ผู้บ่าวมือสอง มากันสี่คนครับมี
สัญญาว่าจะหักเจ้าสุดหัวใจเรื่องที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไปแล้วไปอ้ายนี่หวังดีหักจริงหวังแต่งก็ย้อนอยากได้ของนางคนงามมาอยู่ข้างๆคอยดูแลตักน้ำก็สวยเพิ่นนึ่งข้าวก็สวยเพิ่นเฮ็ดกินก็สวยเพิ่นบ่ต้องขี้คร้านเฮ็ดเป็นทุกอย่างถูเฮือนถูซานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกลางเว้นกลางคืนเขินอายเขินอายเขินอาย
มีแบกือด้วย ฮักจริงหวังแต่ง เสียง SOPHANA ก็คือแบบดี เชิ ญนาย
สายตาเจ้างามกว่าสิ่งใด
สบายดีโอ้ย นางเอก เอ็ม วี หน้าคุ้นๆนะครับ เหมือนเคยเห็นในการ reaction ถ้าใครรู้คอมเมนต์มา
ไอเป็นผู้บ่าวมือสองและน้องสิสนใจอ้ายบ่บ่มีดอกเงินทองหน้าตาก็บ่ได้หล่อถ้าน้องนั้นจริงใจสิบอกอีแม่ไปสู่ขออย่าเฮ็ดให้อ้ายเสียใจเหมือนคนอื่นที่ผ่านมาก็พอ
บีทดนตรีมันแบบฟังสบายๆอ่ะ
สัญญาว่าจะหักเจ้าสุดหัวใจเรื่องที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไปแล้วไปอ้ายนี่หวังดีหักจริงหวังแต่งก็ย้อนอยากได้ของนางคนงามมาอยู่ข้างๆคอยดูแล
สัญญา เฮ้ย
อ้ายเป็นผู้บ่าวมือสองแต่กายและใจเป็นของน้อง
PAP BeatBand
เรื่องราวของเราในวันวานแม้เวลาจะผ่านมันเนิ่นนานอยากพอหน้าน้องแต่เศร้าจนแรงกินเป็นละพอเขาแกงวันไหนไม่เจอมันจะลงแดง อยู่ไสเดี๋ยวอ้ายไปเจอกายมันจะผ่านมาสักกี่คน
มีเป่าแบบคุยด้วย
แต่หัวใจเป็นของเจ้านะแม่หน้ามนแม้เหนื่อยปานใดไอ้สิยอมทนทำงานหาเงินเก็บไปยามจนเอ้ยมีแค่คนเดียวแล้วจะเป็นคนพิเศษ
เสียงมันมีเอกลักษณ์อะ PAP BeatBand อะ
คนธรรมดาไม่มีมลลิเดชเธอไม่ต้องกลัวจะไม่ทำให้เธอเจ็บแต่สัญญาต่อจากนี้เธอต้องลองมาโอเย
เพราะเจ้านักกลัวไผไผไผก็อยากแนมเจ้าผู้แก้มเปิ้นเวินหน้าขาวและปากแดงเจ้านั้นงามโสภ บ่มีไผมาเบียดแซง
นางเอก เอ็ม วีโหน่ารัก
อ้ายนี่ฮักเจ้าอีหลีบ่มีวันสิเปลี่ยนแปลงถ้าเจ้าน่ะเป็นนางฟ้าอ้ายจะเป็นเทวดาถ้าเจ้าอยู่ทั้งสวรรค์อ้ายจะแนมอยู่โลกาเนื้อคู่คือเจ้าคนเดียวในบุพเพสันนิวาสอ้ายเพื่อใจไว้เสมอหวังว่าเจ้าจะลงมา
ซีแจมยูโน ฟังแบบสบายๆ มีแบบผ้าซิ่นด้วย ลำ
เขินอายเขินอา
อืม ได้เห็นวัฒนธรรมดนตรีต่างๆเยอะมากครับในเพลงนี้
ยเขิ นอาย สายตาเจ้างามกว่าสิ่ง
จี เอ็กซ์ ทู เสียงดีทุกคนนะ
ใด อ้ายเป็นผู้บ่าวมือสองและน้องสิสนใจอ้ายบ่ผมมีดอกเงินทองหน้าตาก็บ่ได้หล่อ
ผู้บ่าวมือสองเจ้าจะสนใจไอ้บอ
ถ้าน้องนั้นจริงใจสิบอกอีแม่ไปสู่ขออย่าเฮ็ดให้อ้ายเสียใจเหมือนคนอื่นที่ผ่านมาก็พอสัญญาว่าจะฮักเจ้าสุดหัวใจ เรื่องที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไปแล้วไป อ้ายนี่หวังดีหากจริงหวังแต่งก็ย้อนอยากได้น้องนางคนงามมาเป็นลูกไผ่แม่ก็เจ้าน่าฮักกว่าไผ
รักรักจริงหวังแต่ง แบกคือ
ไผไผก็อยากแนมเจ้าผู้แก้มเปิ้นวันหน้าขาวและปากแดงเจ้านั้นงามโสภาบ่มีไผมาเบียดแซงอ้ายนี่ฮักเจ้าอีหลีบ่มีวันสิเปลี่ยนแปลง
สุดยอดจริงๆ จบไปแล้วนะครับสำหรับ reaction เพลงผู้บ่าวมือสองนะครับต้องตบมือให้น้องๆครับเพราะว่าต้องบอกก่อนเลยว่าใน เอ็ม วี เนี่ยถ่ายทอดวัฒนธรรมได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นการทำเรื่องราวของถ่ายการถ่ายทำที่วัดหรือธรรมชาติแล้วก็ถ่ายทำ เอ็ม วี เนี่ยก็ได้เห็นผ้าซิ่นของประเทศลาวเลยนะครับแล้วก็ได้เห็น การนำเอาดนตรีไม่ว่าจะเป็นระนาดขลุ่ยหรือว่าขิมนะครับที่มาตีเข้ากับบีทของน้องๆนะครับซึ่งมันทำให้ฟังแล้วแบบสบายหูครับคือฟังสบายๆฟังได้เรื่อยๆครับก็คือทำให้แล้วก็มันผนวกกลับมารวมกับเสียงร้องน้องๆทั้งสี่คนนะครับก็เพราะดีครับซึ่งมันเข้ากันมากๆครับก็ต้องบอกว่าน้องๆศิลปินกลุ่มเนี้ยกลุ่มของประเทศลาวเนี่ยน้อง SOPHANA น้อง T'JAME UNO หรือ จี ทู เอ็กซ์ แล้วก็แบกือเนี่ยพวกเนี้ยเขามีความสามารถซึ่ง คนไทยต้องรู้จักครับไม่ว่าจะเป็นเพลงใส่ใจได้แค่มองเพลงน้องเพลงอ้ายซึ่งรู้จักกันเป็นอย่างดีซึ่งเขามีความสามารถอยู่แล้วมีเสียงที่เพราะเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วก็ต้องยอมรับว่า เอ็ม วี เนี่ยถ่ายทอดมาได้ดีแล้วก็ใน เอ็ม วี เนี่ยผมเห็นเห็นเห็นคุ้นๆนะครับว่านางเอก เอ็ม วี เนี่ยเหมือนคนที่ทำ reaction ของ ของเพลงของลาวนะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปติดตามต่อว่าเป็นใครนะครับ น่ารักดีเห็นแค่แววตาก็น่ารักละ ก็ยอมรับว่า เอ็ม วี ทำมาได้ดี ถ่ายทอดวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็มีการรวมของ P A P Beat Band เนี่ย ซึ่งเป็นศิลปินชาวไทยเนี่ย รวมกันระหว่างไทยลาวได้ดีมากครับ ก็ทำให้มันลงตัว คือน้อง P A P Beat Band ก็มีเอกลักษณ์เสียงที่เขาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ก็คือสามารถเข้าไปกับบีทแล้วก็ทำนองเพลงของเขาเนี่ยได้ดีมากครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าลงตัวสุดๆสำหรับเนื้อหาเพลงเนี่ยผมว่าอารมณ์แบบเป็นผู้บ่าวมือสองอ่ะ ผมพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะทำเป็นทุกอย่างทำอะไรเป็นรักจริงหวังแต่ง ตอนนี้ก็อยู่ที่น้องแล้วแหละว่าจะรักพี่จริงไหมจะจริงใจกับพี่ไหมคือพี่เนี่ยพร้อมจะดูแลน้องทุกอย่างจะไม่ว่าจะเป็นทำอาหารทำกับข้าวดูแลน้องอยู่บ้านอะไรเงี้ยก็คือเป็นผู้บ่าวมือสองแต่มีความเพียบพร้อมนะครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับน้องนั่นแหละ น้องผู้สาวนั่นแหละจะหลงรักจะชอบพี่ไหมอะไรเงี้ยครับก็เหมือนเป็นเพลงทำเพลงจีบสาวนะว่าเนี่ยจะชอบกันไหมจะจะรักพี่ไหมอะไรประมาณนี้เนาะก็คือ สามารถเอาไปจีบสาวได้นะครับ ว่าเออเนี่ยพี่เป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะชอบน้องนะเออรักจริงหวังแต่งนะแต่เดี๋ยวจะให้แม่ไปขอนะ ถ้าน้องแบบจริงใจกับพี่เออเนี่ยแหละครับก็ความหมายมันก็ดีเป็นการแบบจีบสาวกุ๊กกิ๊กกิ๊กเนาะซึ่งทำนองเพลงอย่างที่บอกว่าฟังง่าย ฟังสบายๆแล้วก็ฟังได้เรื่อยๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามน้องๆเขาด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพลงของศิลปินของกลุ่มๆของประเทศลาวกลุ่มนี้ด้วย ซึ่งแบบยอมรับว่ามีความสามารถมากนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามน้องๆด้วยครับ เดี๋ยวไว้เจอ reaction เพลงลาวเพลงหน้านะครับ บ๊ายบายจ้า